ลงพื้นที่ไปที่จังหวัดกำแพงเพชรกันบ้างค่ะ สมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนในพื้นที่จังหวัดภาคเหนือตอนล่าง ที่อำเภอบึงสามัคคีและอำเภอทรายทองวัฒนาจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอบึงสามัคคีจังหวัดกำแพงเพชร นายบุญช่วยหอมยามเย็น รองผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร พร้อมด้วยนายสุรพลระลอก นายอำเภอบึงสามัคคี หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งระดับอำเภอและระดับจังหวัด ตลอดจนประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมให้การต้อนรับค่ะ เข้าร่วมให้การต้อนรับพลอากาศเอกอดิศักดิ์กลั่นเสนาะ สมาชิกวุฒิสภา รองประธานคณะกรรมการ สมาชิกวุฒิสภาพร้อมคณะ ในโอกาสที่ลงพื้นที่พบปะประชาชนตามโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชน ในพื้นที่ของจังหวัดภาคเหนือตอนล่าง ที่อำเภอบึงสามัคคีจังหวัดกำแพงเพชรค่ะสำหรับการพูดคุยกับประชาชนอำเภอบึงสามัคคี มีข้อเรียกร้องในประเด็นการออกเอกสารสิทธิที่ดิน และปัญหาการชดเชยราคาอ้อย รวมถึงปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะ ซึ่งข้อเสนอทั้งหมดจากภาคกลุ่มประชาชน ในส่วนของสมาชิกวุฒิสภาจะนำไปพิจารณา และหารือกับหน่วยงานในส่วนที่เกี่ยวข้อง เพื่อแก้ไขปัญหาทางด้านกฎหมายตามอำนาจหน้าที่ต่อไปค่ะ
จากนั้นเวลาบ่ายโมงครึ่งค่ะ สมาชิกวุฒิสภาพร้อมกับคณะนะคะ ได้ลงพื้นที่ไปพบพี่น้องประชาชน ในพื้นที่อำเภอวังทรายทองวัฒนา ซึ่งประชาชนในพื้นที่นะคะ ได้ให้การต้อนรับนะคะ คณะสมาชิกวุฒิสภา แล้วก็ได้มีการรายงานประเด็นปัญหาการคมนาคมค่ะ โดยขอให้มีการปรับปรุงเพิ่มผิวการจราจรเป็น สี่ ช่องทาง พร้อมกับติดตั้งสัญญาณไฟจราจร เพื่อเป็นการลดปัญหาการเกิดอุบัติเหตุ ที่มีผู้สัญจรไปมาเป็นจำนวนมาก รวมทั้งได้เสนอโครงการก่อสร้างสะพานคอนกรีตสำเร็จข้ามคลองชลประทาน สาม อาร์ ซึ่งปัจจุบันนะคะ ถนนดังกล่าวเนี่ยเป็นบล็อกคอนเวิร์ตแล้วก็ฝายน้ำล้นอยู่นะคะ อยู่บริเวณเดียวกัน จึงต้องมีการขยายพื้นที่ผิวการจราจร ถนนหน้าวัดคลองสุขใจ ในหมู่ที่ สี่ ตำบลทุ่งทอง และยังได้มีการเสนอประเด็นในเรื่องของการพัฒนาแหล่งน้ำ ในโครงการขุดลอกคลอง พร้อมกับก่อสร้างดาดคลอนกรีต เสริมเหล็กขึ้นมา หมู่ที่ แปด ที่ตำบลถาวรพัฒนา เชื่อมกับหมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลทุ่งทอง เพื่อให้ประชาชนนะคะ ได้มีน้ำใช้เพื่อการเกษตรอย่างเพียงพอ รวมทั้งการรักษาสภาพคูคลอง เป็นประโยชน์ในด้านของการระบายน้ำ แล้วก็รับน้ำจากแหล่งอื่นๆค่ะ พร้อมกับรณรงค์นะคะ ให้ประชาชนช่วยกันดูแล แล้วก็รักษาความสะอาดในคูคลองด้วย ซึ่งสมาชิกวุฒิสภานะคะ ก็ได้รับทราบถึงประเด็นแล้วก็ปัญหาดังกล่าว รวมไปถึงความต้องการในพื้นที่ เพื่อที่จะช่วยเร่งแล้วก็ติดตามการดำเนินงานต่อไปค่ะ